สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดลองเขียน api ด้วยภาษา Golang กันนะฮะเอ่อเอ่อเบื้องต้นคิดว่าทุกคนก็น่าจะควรที่จะเขียนภาษา Go กันเป็นพื้นฐานกันได้พอสมควรอยู่แล้วนะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่สร้างโฟลเดอร์เลยนะฮะ ก็อันนี้เป็น terminal ผมนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้นะ ก็เริ่มจากการที่เราสร้างโฟลเดอร์ชื่อ api นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างใน เป็นโฟลเดอร์เปล่าๆนะฮะ ตอนนี้ ผมก็เริ่มจากการ go mod init เลยนะ init ว่าอะไรดีฮะ ผมแชร์ด้วยนะ ก็ตั้งชื่อตาม repository นะครับ slash อะไรดีฮะ go api แล้วกัน อย่างนี้นะฮะ ก็มีไฟล์เกิดขึ้น ผมก็เปิด editor ขออนุญาตใช้ Visual Studio Code นะครับ คิดว่าน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะ โอเค ครับ เดี๋ยวขยายเทคนิคนึง ก็ขั้นต้นผมขออนุญาตสร้างไฟล์ main dot go ขึ้นมาก่อนละกันนะ ก็สร้างจากตรงนี้เลยนะฮะ main dot go นะ package อะไรนะฮะ main แน่นอน ฟังก์ชัน main โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเขียนกันด้วยด้วย package net http ธรรมดาเลยนะครับ วิธีที่ผมจะพาทุกคนไปดูแบบง่ายๆเลยนะ ก็อาจจะเริ่มจากการไป search เราไปเปิดเอ่อ Google Chrome สักอันหนึ่งแล้วกันนะฮะ new new Google Chrome มานะครับ ไปไหนนะ พิมพ์ golang แล้วก็ net http นะ นี่เราก็จะเจอที่นี่นะครับ package net http ก็เอาไงดีฮะ สไวป์ไปดู example ข้างล่างปุ๊บนะครับ มันมี example หลายตัวนะฮะ เอาง่ายๆเลยก็เอาคลิกที่นี่นะครับ ก็อย่าคิดอะไรมากครับ copy มา copy มาแล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไหม เกือบเสร็จแล้ว ตึ๊ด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  start เสร็จแล้วไหมต้องลองรันดูอ้าวมา ผมทำไม่เป็นเลยนะ ตอนนี้ทำเหมือนคนใหม่เลยนะครับ อยู่ไหนละ go run main dot go แล้วมันก็จบฮะ อันนี้ไม่ไม่ได้นะ ไม่สำเร็จ ต้องทำไงนะ http dot dot listen and serve แล้วก็ใส่ address นะฮะ address เป็นแปดศูนย์แปดศูนย์ไม่เอาเป็นแปดศูนย์เป็นเก้าศูนย์เก้าศูนย์ดีกว่าแล้วก็ใส่ใครฮะ ใส่ mux อ่า ลองรันดูครับ แล้วมันก็พอดีเครื่องผมเป็น Mac นะ มันก็จะถามว่า allow ไหมนะ allow allow เสร็จปุ๊บ ผมจะทดสอบเครื่องผมได้ยังไงนะเอ่อเอางี้ละกัน ผมทำตัว test ขึ้นมาง่ายๆ ก็เป็นเอ่ออะไรดีฮะ ping http นะ แล้วก็เป็นอะไรฮะ get localhost slash นะฮะ เมื่อกี้ผม listen อะไรนะ slash เฉยๆ welcome slash เฉยๆจะ welcome มา ลองดูเลยฮะปึ๊บ ตอบอะไรฮะ welcome to the home page เสร็จแล้ว ง่ายมากเลย ง่ายๆเลยนะเอ่อลองมาดูโค้ดกันนะ ถ้า slash api มันจะไปไหนนะ มันจะมานี่นะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลย slash api มันควรจะไม่ต้องตอบอะไรนะฮะ ลองดูไหม slash api มันตอบสองร้อยเฉยๆนะ ถูกต้องตามที่โค้ดเขียนไว้เลยนะฮะ เรามาดูโค้ดกันดีกว่าว่ามันทำอะไรลงไปนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ มันสร้าง mux server นะครับ มันสร้าง mux server มาปุ๊บ แล้วก็ทำ route path นะสอง route นะฮะ ก็คือ slash api กับ slash เฉยๆนะ ซึ่ง slash เฉยๆเนี่ย สุดท้ายมันจะมาตอบ string ธรรมดาว่า welcome to the home to the home page นะนะครับ แล้วก็ listen ที่พอร์ต เก้าศูนย์เก้าศูนย์ นะ ทีนี้มันง่ายเนาะ เราจะลองมาทดสอบว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราจะรับข้อมูลเข้ามาเป็น JSON รับข้อมูลเข้ามาเป็น JSON ครับ เราจะได้ของหน้าตาประมาณไหน สมมุติว่าเรารับมาที่ api นี่แหละนะเปลี่ยนเป็น post แล้วกันนะ post ด้วยอะไรนะฮะ content type เป็นอะไรนะฮะ application slash json ส่งอะไรเข้ามาดีฮะ ส่ง JSON เข้ามาว่า message เป็นอะไรดี ping อ่า ส่ง message ping ผมก็ copy message มานะ แล้วผมก็ใช้ extension นะฮะปึ๊บ extension ผมเนี่ยมัน โอเค เอาใหม่นะ copy ประโยคนี้เข้าไปในโค้ด แล้วก็บอกว่า pass json as type แล้วบอกว่าตั้งชื่อว่า ping มันจะได้struct ชื่อ ping มา ลบคอมเมนต์ทิ้งก่อนนะ ในนี้ผมก็บอกว่าให้ประกาศตัวแปร ping เป็น ping แล้วยังไงนะฮะ if เอ่อเท่ากับ json new new อะไรฮะ new decoder ใส่อะไรนะ ใส่ request ใช่ไหมฮะ ตัวแปรตัวแปรตัวนี้เป็น r ตัวแปรตรงนี้เป็น w แล้วกันนะ r dot body r dot body แล้วถ้า err ไม่เท่ากับ nil ทำบางอย่างเนาะทำบางอย่างทำบางอย่างที่ว่าเนี่ยเราสมมติเรา print print บางอย่างออกไปปริ้นบางอย่างออกไปนะปึ๊บก่อนจะปริ้นเราบอกว่าอะไรนะฮะเอ่อ header write header เราบอกว่า body นี่มีปัญหานะ เป็นอะไรนะ bad request นะ โอเค แล้วเราก็เอาแค่นี้พอ bad request เราก็ return เลยแล้วกันครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ มันใช้ได้ เราก็ลอง log ดูนะ ลอง log ping log dot print ping dot message อ่า แล้วเวลาเราตอบกลับไป ตอบกลับไปนะ ตอบยังไงนะ เราตอบเป็น JSON ด้วยนะ ก็ if เออไม่เท่ากับนะ เออเท่ากับนะฮะ new decoder ใส่ w นะฮะ แล้วก็อะไรนะ encode encode ด้วย map แล้วกันนะฮะ map string string ธรรมดานะ แล้วก็ตอบไปว่าปอง ปึ๊บนั่น ถ้า error ไม่เท่ากับ nil อันนี้อันนี้ยังไม่ถูกนะฮะ dot decode dot decode decode ใครฮะ decode ping อันนี้ฮะ encode encode เรียบร้อย แล้วก็ถามว่า err ไม่เท่ากันอีกไหม แล้วเราทำอะไรฮะ มันมี something went wrong นะ เราก็บอกว่า error แบบ ตรงนี้ไม่น่าเกิดขึ้นนะ status internal แล้วกันนะ server error return เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ ลองรันอีกรอบนะ syntax error บรรทัด สิบเจ็ด ว่าไงนะฮะ อ๋อ err ไม่เท่ากับนะ ไม่เท่ากับอย่างนี้นะ โอเค รันแล้วควรจะ work นะฮะ มันควรจะ work นะ แล้วเราก็ลองไป test ดูฟึบเอาใหม่ run เอ่อ send client นะฮะปึ๊บสามร้อยแปลว่าอะไรนะ move permanently นะฮะ เราไปดูโค้ดก่อนดีกว่าว่าเราเขียนอะไรผิดนะ โค้ดเราเขียนไว้ว่า slash api slash api ให้มันมาวิ่งมาที่นี่นะฮะ รับ message ครับ ไม่มีตรงไหนเลยที่เราคิดว่าเราเขียนผิดนะเอาใหม่ เอาใหม่นะ ขอ slash อีกทีหนึ่งนะ slash อีกทีหนึ่งนะ post เรียบร้อย เพราะว่าเรา map path ไว้มี slash ตบท้ายด้วยนะฮะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะ ดูข้างล่างนะ มี log นะ log ว่า ping ตาม message ที่เราส่งเข้าไปเป๊ะเลยนะครับ อธิบายโค้ดนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าเราทำอะไรลงไปนะ จากที่เห็นนะในโค้ดชุดนี้มันจะมีการ map route path สองวิธีนะ วิธีแรกก็คือเอาวิธีนี้แล้วกันนะ map ด้วยฟังก์ชันนะ handle function เนี่ยพารามิเตอร์แรกเป็น route path ซึ่งคือ slash นะพารามิเตอร์พารามิเตอร์ที่สองคือ handler function ซึ่งเป็นฟังก์ชันธรรมดา แต่ถ้าเกิดเรา map route ด้วย handle นะ handle พารามิเตอร์แรกเหมือนกันนะฮะเป็น route path แต่พารามิเตอร์ที่สองเนี่ยมันรับของที่เป็น interface นะไปดูหน้าตามัน มันรับ interface ที่ handler นะ ซึ่ง handler เนี่ยจะต้องมี method ชื่อ save http ผูกอยู่นะ ย้อนกลับมาที่โค้ดเราเนี่ยนะ มันใส่ api handler ลงไป ซึ่งก็คือ type นี้นะฮะที่เราสร้างขึ้นมาเองเป็น custom type แล้วก็มี method ชื่อ fail http แปะอยู่นะครับเป็น method แบบนี้นะฮะใน Go เราเรียกว่า implicit implement นะฮะก็คือ struct เนี้ยจะ implement interface อ่า interface handler เมื่อสักครู่นี้โดยโดยปริยายเลยนะฮะเนื่องจากว่าหน้าตามันเหมือนกันนะครับ ข้างในทำอะไรข้างในเราก็ ประกาศตัวแปร ping นะฮะ ซึ่งคือ type นี้นะที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วก็ติดแท็ก JSON เพราะว่าเราต้องการจะรับ JSON message นะอันนี้เป็นท่าที่ผมแนะนำก็คือว่าเรา new decoder ขึ้นมาด้วย body ของ request นะฮะ ซึ่งมี type เป็น io closer io read closer นะ เสร็จปุ๊บเราก็ decode ใส่ตัวแปรตัวนี้นะฮะด้วยการใส่ address เข้าไป หลังจากนั้นมันจะคืน error มานะครับแล้วเราก็มาเช็ค error ข้างหลัง ถ้ามันผิดปกติเนี่ยเราก็บอกว่า bad request นะฮะก็จบ แล้วก็ log message ให้เห็นตรงนี้นะฮะ ทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ encode ซึ่งมันจะ revert กันฮะมันจะ revert กลับกันกับ decode นะก็เป็น encode encode ไปทางไหนไปทาง writer ตัวนี้ แล้วก็ encode นะฮะแล้วก็ใส่ map ออกไปนะ map message ปองเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ error มาเหมือนกันนะแล้วก็ handle แบบเดียวกัน เพียงแต่จังหวะนี้นะฮะ error ตรงนี้เป็น error ที่เราไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นนะ เราคิดว่าถ้าเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติภายใน mechanism ข้างในนี่แหละ เราก็เลยบอกว่า อันนี้เป็น internal server error ละกันนะฮะ ครับ อันนี้เป็น เนื่องจากว่าผมพยายามทำคลิปให้มันสั้นๆนะผมก็เลยอธิบายสั้นนิดหนึ่งนะฮะ แบบนี้นะครับ ถ้าใครยังสงสัยตรงไหนก็ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ ถ้า ผมเห็นเดี๋ยวผมจะเข้ามาช่วยตอบให้นะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ